สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของเจมส์ลาลีก้านะครับวันนี้เรามาพบกันในช่วงการพรีวิวความพร้อมความเคลื่อนไหวศึกลาลีก้าสเปนนัดแรกในวันอาทิตย์เป็นคู่เอกนะครับที่โคลิเซียมอัลฟองโซเปเรสเกตาเฟ่พบกับแชมป์เก่าบาร์เซโลนานะครับ คู่นี้ เกตาเฟ่สถิติเหนือกว่านะครับในการเล่นที่อัลฟองโซเปเรสสามปีหลังสุดเนี่ยเกตาเฟ่ไม่แพ้บาร์ซ่าเลยครับเสมอสองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับ แต่ปีนี้ปัญหาของเกตาเฟ่ก็คือในเรื่องของการเสริมทัพไม่มีเงินนะครับนักเตะ ตัวเดิมๆนะครับแล้วก็มี ขุมกำลังหลักที่ยังไม่สามารถกลับมาลงสนามได้โดยเฉพาะเอเนสอูนาวดาวยิงคนสำคัญที่ยังเจ็บ เอ ซี แอล อยู่กว่าจะกลับมาได้ก็ธันวาคมนู่นเลยข้างหน้าต้องใช้โคมีลาตาซ่าเด็กมาดริดนะครับจากชุดกาติยาเล่นคู่กับไคเม่มาตาตรงกลางเนมายามักซิโมวิชกาเลซาเลนยาเป็น ตัวเชื่อมเกมแล้วก็ตัวทำเกมรุกแล้วก็ให้เชเนดาโกดัมเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนแผงหลังสามคนต้องลุ้นโอมาอันเดเรเต้ว่าลงทะเบียนทันไม่ทันนะครับ ถ้าลงไม่ทันนี่ปัญหาเกิดเลยนะครับว่าจะเอาใครมายืนเป็นสามเซนเตอร์แบ็กร่วมกับเซฟานมิโตวิชแล้วก็ทาง โดมิงโกสดูอาร์เต้นะครับส่วนวิงขวาซ้ายลงทะเบียนแล้วนะครับดาเมียนโซเลสขวาแล้วก็ซ้ายเป็นทางด้าน อาวาเรสนะครับ ผู้รักษาประตูดาบิดโซเรีย ส่วนบาร์เซโลนานะครับลงทะเบียนไม่ทันสองคนอินิกี้เปนยากับมาร์กอสอลอนโซแต่ ไม่ส่งผลกระทบอะไรหรอกนะครับเพราะว่าตัวหลักพร้อมลงสนามเกมรุกวันนี้ราฟินยาเลวันดอฟสกี้แล้วก็ปาโบกาบีที่จะ invert เข้ามาทำเกมตรงกลางแล้วก็เปิดให้อเลคันโดบาเด แลบขึ้นมานะครับจากตำแหน่งแบ็กซ้าย ตรงกลางมีเปดรีโอมิโอนโลเมลแล้วก็เฟรงกี้เดยองเซนเตอร์ใช้คริสเซนเซนยืนกับ ชูสกุงเด้แบ็คขวาอาราโคนะครับผู้รักษาประตูก็แทนสตีเกนกุนโดกันน่าจะออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองไปก่อน ถึงแม้ว่าสามปีหลังบาร์ซ่าจะไม่ชนะเกตาเฟ่เลยแต่สภาพทีมขุมกำลังเกตาเฟ่เหมือนไม่ได้ขยับไม่ได้พัฒนาไปไหนเลยนะครับขณะที่บาร์ซ่าดูแกร่งขึ้น ฟอร์มในช่วง pre-season ก็ดูดีผมมองว่าวันนี้บาร์ซ่าจะล้างอาถรรพ์ได้จะบุกมาชนะเกตาเฟ่ได้นะครับให้สกอร์อยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ส่วนคู่อื่นๆอีกสองคู่ผมคิดว่าเซลตาบิโก้ชนะโอซาซูน่ายากครับให้เสมอครับโอซาชุดนี้น่าจะดีอย่างต่อเนื่องจากเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าตัวหลักยังอยู่กันค่อนข้างครบเลยนะครับโอซาจะแบ่งแต้มได้อีกเกมหนึ่งบียาเรอันเสียตัวหลักไปเพียบเลยนะครับตัวที่เข้ามายังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าดีหรือเปล่า ก็วันนี้นะครับจะใช้โซลอตยืนเป็นหน้าเป้าทางเอาขนาดโมเรโนไปยืนทางด้านขวาและโคเซลุยโมราเลสไปยืนทางฝั่งซ้ายส่วนเบติสก็มีปัญหาเรื่องของการลงทะเบียนเยอะเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ผมเชื่อว่า เบติส น่าจะมาเน้นรับแล้วโต้ ก็ยังพอมีโอกาสที่จะแบ่งแต้มได้ครับเบติสไม่น่าจะแพ้นะโอเคสำหรับใครที่ ต้องการนะครับ เข้ากลุ่มฟุตบอลแบบจัดเต็มเนี่ยนะครับก็แอดไลน์เข้ามาได้ที่เจมส์ลาลีก้าหรือไม่ก็จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับมาคุยฟุตบอลกันสนุกสนุกมันๆกันครับ